มาต่อเนาะ การที่เราได้มาสวดมนต์ มาสมาทานศีล มาฟังธรรม เป็นสิ่งที่เราทำทุกวัน การกระทำด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ด้วยกาย ด้วยกายที่เราเอากาย เอาร่างกายที่มันจะทรุดโทรม ที่มันจะผุพัง เรามารับฟังในสิ่งที่เป็นสาระประโยชน์ที่แก้ไขตัวเอง แก้ไขตัวเองให้มันอยู่ดี จิตใจมันจะสูงขึ้นไป แต่ร่างกายมีแต่ทรุดโทรม มีแต่เสื่อมถอยไป เรื่องความเจ็บ ความป่วย ความตายมันก็ใกล้มาทุกวัน แต่เราก็พยายามทวนกระแสของร่างกาย ร่างกายมันจะทรุดโทรมยังไง แต่ให้จิตใจมีศรัทธากล้า สมาธิกล้า ปัญญากล้า ถ้าเรากล้าแล้วมันก็จะสามารถทำให้เรามีอริยทรัพย์เจ็ดประการเหมือนที่พูดไปแล้วทุกวัน อริยทรัพย์ ทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายนอก ทรัพย์ภายใน จะได้ไปหลายภพหลายชาติ ทรัพย์ภายนอกก็ทิ้งไว้โลก เพราะร่างกายเราก็ทิ้งไว้ มีแต่ความเสื่อมความทราม การพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่ออกจากกาย กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม การพัฒนาจิตนี่สำคัญ จิตกับปัญญานี่สำคัญ ทำให้เรามีปัญญา ให้เรามีสมาธิ เรามีปัญญา ศีล สมาธิ ปัญญาจะขาดอันใดหนึ่งไปได้ ศีลเป็นพื้นฐานของสำหรับคนดี ศีลไม่เป็นพื้นฐานสำหรับคนไม่ดี ถ้าเราไม่ดีก็ไม่เกี่ยวข้อง แต่คนดีก็เกี่ยวข้องเกี่ยวพันไป เพื่อจะเกาะชายผ้าเหลืองพุทธเจ้า พระปัจเจก พระอรหันต์ทั้งหมดที่ท่านได้บรรลุธรรมแล้ว ก็เกาะเกี่ยวไป นอบน้อมไปหาท่าน หาครูบาอาจารย์ ถ้าเราไม่นอบน้อม เราก็ไม่ฟังธรรมะ ไม่ได้ฟังสิ่งที่เป็นสาระประโยชน์ที่จะแก้ไขตัวเอง แก้ไขจิตใจของเราให้ตั้งมั่น จิตใจมันตั้งมั่นก็อยู่ที่บุญกุศลที่เราได้ทำ ได้บำเพ็ญ ถ้าเราไม่บำเพ็ญไม่กระทำ ก็อยู่ไปวันๆ อยู่ไปเพื่อสั่งสมในทางโลกมันก็ไม่ได้อะไร สิ่งที่ได้คือว่าได้ทางโลกมันก็ไปหมกมุ่นในสิ่งต่างๆ แต่ถ้าได้ทางธรรมเราจะเบาจากราคะขีณา โทสะขีณา โมหะขีณา คือความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลงเนี่ย ราคะ ความยินดีในรูป เสียง กลิ่น รสต่างๆ โทสะขีณา คือความโมโหโทโสไม่ได้ดังใจ ทุกอย่าง แต่ตัวเรายังไม่ได้ดังใจ โมโห ความหลงคือว่าความเมาในสิ่งต่างๆ เมาในรูป ในเวทนา ในสัญญา ในสังขาร ในวิญญาณต่างๆ ที่เราเมาทุกวัน เมาในร่างกายนะ เมาใน พยายามพรากออก พรากจากสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่น สิ่งที่เรา ขันธ์ห้าเอ่ย ขันธ์ 10 เอ่ย ขันธ์ 20 เอ่ย นะ ขันธ์ห้า อย่างพระก็มียึดมั่นในต่างๆ ในจีวร ในการกินการอยู่ ยึดมั่นในเสนาสนะ ยึดมั่นในยารักษาโรคต่างๆ อันนี้ต้องพิจารณา เราเป็นพระเป็นสงฆ์ก็ต้องพิจารณา แต่เป็นฆราวาสญาติโยมก็พิจารณาเหมือนพระ พระภายใน พระภายใน ก็พิจารณาแบบพระ พิจารณาเครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัยอย่าไปติด อย่าไปติดในการกินการอยู่ ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรคต่างๆ สิ่งต่างๆ ที่มีปัจจัยสี่ห้าก็ตาม แต่ปัจจัยพวกนี้พร้อมทิ้งพร้อมจาก ไม่มีอะไรที่จะอยู่ยั่งยืนถาวร แต่ที่จะอยู่ยั่งยืนถาวรคือการพัฒนาจิตใจให้มันพัฒนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้ดับความโลภ ความโกรธ ความหลง โลภะ ราคะกินา โทสะกินา โมหะกินา จิตใจเราก็จะได้เบา จิตใจเราจะสบาย เราไปอยู่ภพภูมิไหนเราก็พัฒนาตลอด ธรรมะคือหน้าที่ หน้าที่การประพฤติปฏิบัติธรรมเข้าสู่ความสว่างสงบร่มเย็นในศีลในธรรมในกรรมฐาน ถ้าเรามีศีลไม่มีธรรมไม่มีกรรมฐานนะ มันก็ไม่ได้ ไม่ใช่ครูบา ไม่ใช่พระที่ดี หรือว่าไม่ใช่ผู้ประพฤติปฏิบัติดูกายดูใจเนาะ ถ้าผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติตรง ปฏิบัติสมควร ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์นี่ต้องมีศีล มีธรรม มีกรรมฐาน มีวิหารธรรม ที่เราต้องทำให้จิตใจเราเป็นผู้ที่สูง จิตใจให้เราตั้งมั่นในคุณงามความดี ตั้งมั่นในการสร้างบารมี บารมี 10 เอย บารมี 20 เอย 30 เอย เราต้องทำ ถ้าเราไม่ทำก็มันจะลอยถอยไปตามสังขารร่างกายทรุดโทรมไป ยึดมั่นถือมั่นไปในสิ่งต่างๆ ไม่เห็นอนิจจัง ไม่เห็นทุกขัง ไม่เห็นอัตตา ไม่เห็นพระ พระอนิจจัง พระทุกขัง พระอนัตตา เห็นพระอัตตา อัตตา ตัวตน ทิฏฐิ มานะ เห็นพวกนี้มันก็หันมานะก้าวก็ละไม่ นะก้าวไม่ได้ ฉะนั้นเราพยายามละทิฏฐิ ความเห็น ความเห็นที่ผิด แม้แต่เราคิดว่าถูก บางทีอาจจะผิดก็ได้ สิ่งที่แน่คือความไม่แน่ เพราะว่าเราไม่ใช่ยังเป็นผู้ที่ทรงธรรม มีวิหารธรรมเต็มติด เต็มจิตเต็มใจ แต่เราเป็นผู้ยังเดินทาง ผิดมั่งถูกมั่ง แต่ผิดเราก็ต้องยับ ถูกต้องยอมรับว่าสิ่งนี้ควรแก้ไข ควรบกพร่อง บางคนก็ดูแค่ผ่านๆนะ ดูแค่นั้นก็ไม่ออก ไม่สนใจ แต่การดู ดูถึงจิตใจ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กายกรรมที่ทำให้จิตใจของเรามีความศรัทธาเพิ่มขึ้น ไม่ใช่ศรัทธาตัวบุคคล ศรัทธาในคำสั่งสอนของพุทธเจ้า ไม่ใช่ศรัทธาไม่ตัวอาตมา ตัวพระ ตัวครูบาอะไรต่างๆ ได้เรียกเป็นสมมุติเท่านั้นนะ ไม่มีอะไร ครูบาไม่มี ตุ๊ไม่มี พระไม่มีอะไร เป็นแค่สมมุติสงฆ์ สงฆ์ พระสงฆ์ สมมุติสงฆ์ ยังไปไม่เป็นอริยสงฆ์ เป็นสงฆ์แค่สมมุตินะ อีกหน่อยก็ต้องเผา ต้องจาก ต้องทิ้งกันไป ไม่มีอะไรเป็นของเรา แต่เป็นสมมุติ จะเรียกกันได้ หลวงพี่ หลวงปู่ หลวงตา ครูบาก็ได้ เรียกตาม จะเรียกอะไรก็ได้ แต่ความเรียกนั้นก็เรียกตามเหมาะควร ตามที่เราเห็นว่าควร ที่เรามีความศรัทธา แต่เราไม่ได้ไปตามที่คนเรียก ถ้าคนเรียกก็เรียกไปตามศัพท์ที่ความพอใจ จะเรียกตุ๊ก เรียกหมา เรียกอะไรก็ได้ บางคนเขาก็เรียกไปตาม คนเราเกิดมาเพื่อจะไม่ยึดติด เมื่อปล่อยเพื่อวาง ไม่ใช่มายึดมั่นถือมั่นในคำที่เขาเรียก คำที่เขาสรรเสริญเยินยอ เป็นโลกธรรม นัตถิโลเกอนันทิโต คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก นัตถิโลเกอนันทิโต คนไม่ถูกนินทา ไม่ถูกด่าว่าร้ายกล่าวตำหนิติเตียนไม่มี เราก็ไม่ได้เกิดมาสมบูรณ์ เกิดมาในฐานะยากจน แต่จนในเราไม่จนปัญญา เราไม่จนปัญญา ไม่จนสมาธิ ไม่จนศีล เราจนแต่ร่างกาย แต่เราพยายามพัฒนา ให้เรามีความรวย รวยในบุญกุศลบารมี รวยในเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา รวยในอริยทรัพย์เจ็ดประการ รวยในบารมี 10 มีทาน มีศีล มีเนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะอธิษฐาน เมตตา อุเบกขา บารมี 10 ถ้าเรามีอย่างนี้เราไม่ต้องกลัวความรวยความจน ที่เขาสรรเสริญนินทา เราก็ปล่อยวางของนี้ ของโลก ของที่เราไม่ควรจะไปสนใจ โลกพูดได้ แต่ใจมันต้องทำด้วย ไม่ใช่พูดแต่ปากแต่ใจไม่ทำ วาจาไม่ทำ ใจไม่ทำ กายไม่ทำ มันต้องทำทั้งปัจจุบันและอนาคต ฉะนั้นวันนี้เราก็ได้มาฟังธรรม ได้สรุปการที่เราได้มาพัฒนาจิตใจเราให้ดี ในถูกต้อง ถูกจริง ถูกตรง ถูกธรรม ถูกธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า พระธรรมของพระพุทธเจ้านี่สว่างทั้งกลางวันกลางคืน สว่างทั้งโลกนี้และโลกหน้า ฉะนั้นเราทำจิตใจให้สว่างในบุญกุศล ในคุณบุญบารมี พยายามมาสว่างต้องไปยิ่งกว่าสว่าง ฉะนั้นเราพยายามสั่งสม สร้างสมบุญบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจ น้อมบุญกุศลแผ่ไปให้ญาติพี่น้องของเราเนี่ย น้อมนึกเอาก็ได้ แล้วก็น้อมบุญกุศลให้มาให้ตัวเราให้มีศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา แล้วให้น้อมบุญกุศลที่เราได้มาได้พึ่งพาพระรัตนตรัย จงเป็นผู้ได้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ ได้ซึ่งอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ